เอวังโหนตุ ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ถีอภิเษก เหตุว่าณวันนี้กับวันที่เท่าไหร่21 กับ
วันนี้ 21ครับ
21 กันยายน 2567 ณ วันนี้ยามนี้ก็ได้มีศรัทธา ศรัทธา มูลศรัทธาทั้งหลายหมายมีคุณพระนครมาลี นางสาวลูกอรุณถิ่นอ่อนและครอบครัว พร้อมทั้งทุกผู้ทุกผู้ทุกคนมาจากหลายบ้านหลายเมืองมาจากที่ทั้งสี่เนาะ
ครับ
วันออกเหนือใต้เนาะทั้งเหนือทั้งออกเหนือใต้ ทุกคู่ทุกคนก็ได้แตกตื่นลืมตาแต่เจ้ามืดได้ปากันมีศรัทธาประสาทะได้แสวงบุญ ปาบุญกุศลใส่อกใส่ใจด้วยไปกราบพระธาตุพระธรรม สิ่งสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ของโลกตัวเมืองละปูนเชียงใหม่ ดังนี้มีวัดหมื่นสารนันทารามนี่นะ
ครับ
ครูบาเด่นเป็ดพระบาทตากผ้าหลายที่หลายทาง โดยเดชะบุญกุศลอันนี้พึงมีพึงได้อย่างใดก็ดีขอบุญกุศลนี้จงเพิ่มเติมเสริมแต่งปิ๊กฝากไว้หาตนตัวของแต่ละท่านที่ทำบุญวันนี้ เพื่อแต่ละท่านได้สมสุขตามความมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งใดก็ให้ไปตามความคิดตามอ่าน นั่นของผู้จงจักมี และบุญกุศลนี้มีมากหลายอย่างใดก็ขออาราธนาไปยังนายหนังสือ ทั้ง32 ตน32 องค์นะองค์จำบุญองค์จำบาปสามเส้นการนำหยาดหมายทาน โมทันตุขอจดอะไรหมายเอาชื่อทุกผู้ทุกคนใส่ไว้ในสุวรรณบัตรเงินสุวรรณบัตรทองอย่าให้สูญหายหรือขาดหายไป แม้ <coughs> มีชีวิตอยู่หรือสิ้นบุญจากโลกมนุษย์ไปแล้วของได้กินได้ใจ ได้อุปโภคบริโภคตามเหตุตามควรนะคงจักมี นอกจากที่หน้าบุญญาราศีอันนี้มีมากหลายขึ้นไปก็ขอบุญกุศลอันนี้ จงสะท้อนไปหายังเจ้าบุญในคุณเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคน ที่มีในอดีตชาติซึ่งเกิดมาชาตินี้เป็นคนก็ดีเป็นสัตว์ก็ดีเป็นเปตวิสัยสัมภเวสี หรือโลคาพยาธิที่เกิดขึ้นกับตนตัวของแต่ละท่านก็ดี ก็ให้ได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของคนทั้งหลายที่ทำในวันนี้ เมื่อละก็แล้วขออนุโมทนาร่วมกันเมื่ออนุโมทนาร่วมกันแล้ว ขออโหสิกรรมต่อกันผู้ต่างคนต่างไปต่างลงต่างอยู่ มีความสุขสบายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคงจักมี นอกจากนี้แล้วขอให้บุญญาราศีอันใดที่วันนี้หรือได้ทำบุญมา ก็ขอทุกผู้ทุกคนจงประกอบไปด้วยธรรมวุฒิสี่ประการ ดังคาถาบาลีว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุ มาเตภวะตันตโยสุขีทิคายุโกภวะ จานะสีทิสานิจังวุธาปจายโน สัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
สัพพะทานังนิพพานังปรมังสุขัง
สาธ
เอาของกินของทานไปนี่ขอให้เป็นนี่ปัจจัยเข้าสู่นิพพานของแต่ละคนเนอะ
ุ
เนาะ ให้ได้
ครับ